สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ The Beyond Custom ครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าได้รับเกียรตินะครับ จากสุภาพบุรุษผมทองเจ้าของเพจ Thai Racing สวัสดีแมนครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นผมต้องถามแมนก่อนว่าได้สัมผัส Forza เจ็ดห้าศูนย์ มาก่อนหรือไม่
สัมผัสแบบไหนก่อน ถ้าเห็นจากอิตาลีครั้งแรกที่เห็นเลยบอกว่าโอ้ I love you มันคือสิ่งที่ใช่สำหรับเรา
โอเค อ่า
เรารู้ว่าเฮ้ยนี่มันรถที่ตอบโจทย์ในการใช้งานสำหรับเราเลย เพราะว่า
อือฮึ
เราขับสปอร์ตมาเยอะ แต่เราอยากขับสบายขึ้น มันก็ตอบโจทย์เราอีก
จังหวะที่คิดว่าจะต้องเติมต้องใช้คำว่าอะไรดีปี๊บหลังอ่ะ
ปี๊บหลัง
อ่าปี๊บหลังอะไรเป็นสัญญาณว่าเออต้องเติมว่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำก็คือท้าทายตัวเองสักครั้งหนึ่ง
อืม อืม ยังไง
เชียงราย
อ่า
ยะลา
เหนือสุดลงใต้สุดเลย
ใช่ นี่นี่คือสิ่งที่อยากทำถ้าผมขี่ทางไกลเอง
เออ
บางทีเราต้องมัดมัดไว้ข้างหลังใช่ไหม
ใช่ ใช่
บางทีเราแบกเป้
อ่า
เฮ้ยมันก็หนัก เราใส่แค่ปี๊บ
อ่า
จบเลย คุณอ่านว่าอะไร
แชท
ผมเข้าไปในโชว์รูมเลยนะ ผมบอกว่าผมอยากได้ปี๊บด้วย เขามีขายของด้วยนะ
ตรงรุ่นไหม
ตรงรุ่นเลย
อันนี้ตรงรุ่น
แล้วต้องบอกเลยว่านี่คือชุดแรกประเทศไทยด้วย คืออยู่ที่ผมแล้ว คนที่อยากได้ติดต่อได้ที่ Big Wing เลย
อันนี้คือผมต้องบอกนะว่าถ้าเป็นในส่วนของทางยุโรปไม่ค่อยมีใครเติมหนักเหมือนบ้านเรานะ
ใช่ บ้านเราเติมหนัก
หลักๆเนี่ยแมนจะทำในสไตล์ผู้ชายแบบยุโรปเติมปี๊บอย่างเดียวจะเดินทางอย่างเดียวมันคือการตัดริบบิ้นแล้วนะว่าผู้ชายคนนี้เป็นสายเดินทางแล้วเป็น
ใช่ อ่า ใช่
touring แล้ว
ครับ
คือด้วยความที่ nature มันเป็น sport scooter เนาะ
อ่าฮะ
U-box มันจะค่อนข้างกระทัดรัดนิดนึงมันกลายเป็นว่าบางครั้งมันไม่พออ่ะก็จะเป็นทางออกเดียวกับทางแมนก็คือเติมปี๊บเลย
อ่า ใช่
ใช้ลำบากไหม
ผมพูดเสมอกับสิ่งหนึ่งที่คนที่ใช้มอเตอร์ไซค์เลยนะ
อ่าฮะ
คุณวางแผนในการขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
อ่าเรารู้ว่าเรามีปี๊บอยู่โอเค ช่องนี้ไปได้เราก็ไปช่องนี้ไปไม่ได้เราก็ค่อยชะลอ
อ่า
แล้วคุณต้องมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในหัวตลอดว่ามีปี๊บข้างหลัง
อ่า
ถ้าศอกเราพ้น
พ้นแน่
คืบหนึ่งพ้นแน่ นี่คือ trick ส่วนตัว Forza เจ็ดห้าศูนย์ เหมาะกับใคร
อือฮึ
ทุกคนที่รักการเดินทาง แล้วถามว่าใช้ได้จริงไหมกับชีวิตประจำวันใช้ได้จริง
เออ สมมติแมนวิ่งในเมืองปี๊บข้างก็อาจจะปลดลงแต่ถ้าเกิดจะเดินทางต่างจังหวัดเป็นแบบ touring แล้วก็ใส่ปี๊บข้างขึ้น
จบเลย
พอได้ใช้ ดี ซี ที หลักๆแล้วเนี่ยตั้งแต่กรุงเทพโคราชโคราชบุรีรัมย์บุรีรัมย์สนามช้างเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้เลยนะพละกำลังแล้วก็
อือฮึ
torque แล้วก็เรื่องของการตอบโจทย์ในการ smooth เรื่องของการเปลี่ยนเกียร์
อือฮึ
มันตอบโจทย์ทุกอย่างเลย เราจะขึ้นเนินลงเนิน
อ่า
เราสามารถใช้ performance ของรถได้เต็มที่ เจ็ดห้าศูนย์ คือการเดินทางไกลที่ใช้ว่าสบายมาก เราต้องบอกเลยนะว่าถ้านั่งเขาสบายสุดแล้ว ถ้าเราอยากนั่งสบายทางไกลปุ๊บเราก็กด cruise ไปจบ
อ่า
เราสามารถใช้ สมาธิการมองไปข้างหน้าแล้วก็ได้ชื่นชมบรรยากาศกว้างๆ
คือถ้าเกิดว่าไม่มี cruise เองอ่าต้องยอมรับนะเวลาที่เราขี่เร็วๆภาพมันจะเหลือแค่ประมาณนี้
อ่าใช่
พอเราต้องโฟกัสเยอะ
ถูกต้องครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็น cruise ปุ๊บวุบภาพมันกว้างเลย
ถูกต้องครับระยะทางไกลๆใช้ Cruise Control เนี่ย
อ่า
perfect เลยครับ
คือพอมี cruise control มีชิลที่ยกขึ้นได้ สิบสอง เซนแรงปะทะของลมก็น้อยลง
ครับ
ชื่นชมวิวได้มากขึ้นอรรถรสของการเดินทางมันก็ดีขึ้นอร่อยขึ้น
แล้วต้องบอกอีกนิดนึงนะ
อืม
ใครที่กลัวฝน <laughs> แทบจะไม่โดนเลย
โดนไหม
โดนนิดเดียว
บางๆอ่า
บางๆเลยเพราะฉะนั้นถึงบอกว่ารถคันนี้เหมาะกับผมแล้ว
มาถึงตรงนี้นะครับในแง่ของอัตราบริโภคสักนิดหนึ่งในเมื่อถ้ามองในแง่ของ Touring Happy แล้ว
ครับ
อัตราบริโภคเป็นยังไง
ใช้ Very Happy ดีกว่า
Very Happy ไปด้วยอ่ะ
ใช่ครับเพราะเราใช้ Eco Mode อยู่แล้ว
ไม่ต้องไป adjust อะไรแล้ว Happy แล้วตอนนี้
ไม่ เฉยๆเลยเพราะเราเจอมาเยอะไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตรถแข่งทุกอย่างเราเจอมาเยอะเราเรารู้สึกว่าชีวิตเราเหนื่อยมากพอละ
อ่า อ่าฮะ
ขอใช้แบบนี้
ขอสบายๆบ้างช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง
ช่วงล่างต้องบอกว่าสบายนะเพราะว่าบางทีมันมีค่ากลางอยู่แล้วแหละ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรานั่งปุ๊บน้ำหนักที่พอดีเฮ้ยตอบโจทย์ได้นะ
มีคนซ้อนยังครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีคนซ้อน
คงคงไม่มีเลยเพราะว่าไม่มีใครชอบคนแก่
ทรง daddy นะนี้ทรง daddy นะ
ทรง daddy ครับตอนนี้เขาเรียกกัน daddy แล้ว
นะครับเรื่องรูปทรงคงไม่ต้องพูดถึงแหละเพราะ happy อยู่แล้วชอบในเรื่องของความหน้าจิกจิก
อ่า ใช่
feel sport อยู่แล้ว
อ่าครับ
ช่วงล่างดีอัตราบริโภคหรือว่า performance ในการขับขี่ happy แล้ว
สุด
มีอะไรที่รู้สึกว่าเออเพื่อความ touring รู้สึกต้องมีอีก
จริงๆเลยใช่ไหม
อืม
ผม enjoy แล้วเพราะเราไม่ต้องแบกของ
แม่มาจากสปอร์ตใช่ไหมเออมันหนุ่มสปอร์ตมาก่อน
ใช่ เพราะฉะนั้นผมขี่สปอร์ตผมต้องแบกเป้
เออ อ่า
แล้วพอขี่นานๆคุณจะรู้ว่ามันปวดกลางหลัง
อ่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจบแค่นี้ทุกอย่างมัน complete ตรงที่ว่าเฮ้ยหน้ามันเป็นสปอร์ตสิ่งหนึ่งที่เขินอยู่ทุกวันนี้
อ่ายังไงครับ
จอดไหนคนมอง
นี่เป็นไงไปทางนั้นถ้าอย่างนั้น
นั่งจิบกาแฟมองไปโอ้ยยังรอ
อ้าวฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์สักนิดนึงครับ
เออผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์มาเยอะมาก
อือฮึ
สิ่งหนึ่งที่ณปัจจุบันเองการเดินทางหรือว่าการที่เราจะออกไปข้างนอกเนี่ยด้วยพละกำลังเอง
อืม
หรือขุมพลังเองเนี่ยต้องตอบโจทย์
อืม
เราชอบสปอร์ตแต่อยากขับสบาย
อ่าฮะ อ่ะ
จบที่ Forza เจ็ดห้าศูนย์ครับ
โหจบหวานๆเลย <laughs> นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้าแมนเป็นอย่างยิ่งขอบคุณมากนะครับนะครับและนี่คือต้องใช้คำว่าหนึ่งในผู้ใช้แล้วก็ชื่นชอบในเรื่องของการเดินทาง
ครับ
แล้วก็ตอบโจทย์แล้วในเรื่องของตัวรถเองที่ต้องใช้คำว่า original มาเนี่ยก็ happy รู้สึกได้ว่าพอได้คุยมันปลื้มปริ่มออกมาแล้วล่ะนะครับที่เหลือคือเติมปี๊บที่เหลือคือพร้อมเดินทางแล้วตอนนี้
ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนลานะฮะอย่าลืมติดตามน้าแมน ThaiRacing ด้วยวันนี้เราสองคนลาแล้วสวัสดีครับ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ The Beyond Custom ครับ เป็นอีกหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ที่มีความชัดเจนและคอนเซ็ปต์เรียกว่าแหลมเปี้ยวกับโดโดโดโปรเจกต์
เจ็ดห้าศูนย์อ่ะ
อืม
มันมาจากญี่ปุ่นอ่ะผมก็เลยอยากจะแต่งให้เป็นสไตล์ญี่ปุ่นซิ่งได้แน่นอน